สุดหล่อกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาโคตรถูกอยู่ใช่หรือไม่ งั้นผมแนะนำร้านนี้เลย Shopfarm บริการกด game pass rate สิบเอ็ด แมพ BloxFruits แมพ Kinglegacy และแมพ All Star แถมยังมีบริการอื่นๆในเพจอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแมป All Star กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาสอน AFK ฟาร์มตัว EXP กันนะครับ เอาไว้อัพพวกตัวละครเราเนี่ย พวกอูริว พวกเออร์วินอะไรพวกนี้นะครับ เออ เอาไปอัพได้นะครับ อัพอัพได้ทุกตัวแหละเออ ก็เดี๋ยวจะมาสอน AFK นะครับ คือเราทำรอบเดียวแล้วก็เราปล่อย AFK ยาวนะครับ คือเราไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะครับ คือเราปล่อยได้ทั้งวัน gaming เลยนะครับนะ นอกจากกระเป๋าเราจะเต็ม เนี่ย ถ้าใครกระเป๋าแบบโล่งเยอะๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คือการที่กระเป๋าโล่งเยอะๆ มันก็จะฟาร์มได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแหละ เออ ถ้าสมมุติว่ากระเป๋าเราเต็มนะครับ มันก็จะเด้งออกจากเกมแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ ก็วิธีนี้จะเป็นของในคอมก่อนเนาะ เออ ผมจะขออนุญาตสอนของในคอมก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับที่ทุกคนควรมีนะครับ ก็ควรมีอูริวนะครับ หรือไม่ก็เจนอสหรือไม่ก็พวกตัวตีแอร์ตัวไหนก็ได้นะครับนะ เออ จะใช้ตัวไหนก็ได้แต่ผมแนะนำเป็นตัวที่แบบใช้เงินถูกๆ แล้วก็อ่าคุ้มๆอ่ะเออ ก็จะมีพวกเจนอสพวกอูริวนี่แหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรนะกันเกอร์ป่ะ เออ ก็พวกนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าใช้เจนอสไปก็อูริวเพราะว่ามันหาง่าย <laughs> เออ ก็ก็สองตัวนี้มันหาง่ายนะครับ เออ มันหาได้ง่ายนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตใช้เจนอสนะครับ แล้วก็เรื่องของออฟนะครับ ออฟของตัวละครเนี่ย ผมแนะนำว่า อ่า ถ้าใช้เจนอสนะให้ใส่ออฟไฟนะครับ ถ้าเป็นอูริวนะครับ ให้ใส่ออฟลดราคา หรือทุกคนจะใส่เป็นออฟระยะก็ได้นะ ถ้าใครมีออฟระยะ หรือถ้าใครไม่มีออฟไฟก็ใส่ออฟระเบิดไปก็ได้นะ หรือถ้าไม่มีออฟระเบิดอีกก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ทุกคนต้องมีเลเวล R ของเจนอสนะครับ สักเลเวลแปดสิบขึ้นไปนะ หรือไม่ก็เล่นๆไปก่อน เอาตัว EP ไปอัพตัวเจนอสก่อนนะครับ เออ เพื่อให้มันมี damage ก่อนนะ เดี๋ยวแม่งมาด่ากูอีกนะ แบบว่ามาดูคลิปเอาตัว EXP กูยังต้องมานั่งอัพ EXP เหรอ นะ เออ ก็ถ้าไม่อัพก็แล้วแต่ ไม่ได้ว่าจะไม่อัพก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ได้ตามในคลิปก็นั่นแหละ เออ แล้วแต่เวรแต่กรรมเด้อ ผมแนะนำว่าให้เลเวลประมาณนี้นะครับผม เออ เลเวลแปดสิบขึ้นไปนี่แหละกำลังดีนะครับ แค่นี้เลย แล้วก็โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ใช้ อาร์ AFK เอาตัว EXP เนาะ ก็ผมจะใช้เป็น Tiny Task นะครับ Tiny Task หรือ Tiny Task ที่ไม่รู้ ขั้นแรกนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ ปรับหน้าจอเนี่ย ปรับหน้าจอเกม Roblox เนี่ย ให้มันเป็น อ่า เป็นหน้าต่าง เออ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กด อ่า กดตรงเนี้ยนะครับ กด อี เอส ซี ก็ได้นะครับ กดตั้งค่า Roblox นะครับ ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ครับ Full Screen เห็นไหม ปรับเป็น Off นะครับ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติมันไม่เต็มจอทุกคนก็ปรับให้เต็มจอแค่นั้นเลยนะครับ ผมว่าแบบนี้มันดูเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็เวลาแบบเวลาเราจะใช้โปรแกรมอีกรอบหนึ่งก็ให้ปรับเป็นหน้าจอประมาณนี้แล้วก็เปิดนะครับ ไม่งั้นอ่าการกดการอะไรมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ เออ อันนี้บอกแล้วนะ นะ ใครพิมพ์คอมเมนต์มาอย่างนี้แล้วใครแม่งไม่ดูให้จบนะครับ ทุกคนก็เม้นด่าแม่งทีนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวหาว่ากูไม่บอกอีกแม่ง โอเค ส่วนโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออ เนี่ยเป็นประมาณนี้นะ หน้าตาโปรแกรมนะครับ อ่า โปรแกรมนี้ไม่กินสเปคเครื่องนะครับ ไม่ทำให้เครื่องแหลก นอกจากเครื่องท่านจะแหลกอยู่แล้ว อันนั้นก็คือมันแหลกอยู่แล้ว <laughs> นะ อันนี้ไม่กินสเปคเครื่องไม่แหลกแน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ อาจจะดูงงๆสำหรับบางคนนิดนึงนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปที่อ่าประแจตรงนี้นะครับ เห็นปะเออ ไปที่ประแจนะครับ อ่ะ กดไปครับ แล้วก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ Always on top ตรงนี้นะครับ กดติ๊กไปนะครับ มันจะเวลาเรากดตรงอื่นเนี่ย มันจะไอ้นี่มันจะไม่ดับนะครับ ไอ้ตรงโปรแกรมเนี่ย เนี่ย เออ โปรแกรมนี้มันจะไม่ดับนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดไปอีกรอบนึงนะครับ ที่เดิมเลยนะครับ ให้เรามาที่ playback นะครับ อันนี้เป็นปุ่มสำหรับเอาไว้หยุดนะครับ เอาไว้หยุดแล้วก็เอาไว้เล่น ผมแนะนำนะ อ่า ให้ทุกคนนะครับ ปรับเป็นปุ่ม เอฟ แปด เอฟ แปด เพราะว่ามันง่าย <laughs> หรือจะเป็น เอฟ สิบสอง หรือจะเป็นอ่าปุ่มแคปหน้าจอก็ได้ ส่วนใครที่ไม่รู้นะครับว่าปุ่ม เอฟ แปด แม่งอยู่ไหนนะ ทุกคนก็ไปเรียนคอมใหม่นะ วิชาคอมพิวเตอร์ <laughs> ไปเรียนใหม่นะ แม่งไม่ตั้งใจเรียนสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็กดปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็ เอฟ แปด พร้อมกันนะครับ ของอ่าปุ่ม เอฟ เอ็น ของโน้ตบุ๊กมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ทางขอขวาหน่อยเออ ปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ ก็กดพร้อมกับ เอฟ แปด นะครับ เออ ถ้ามันกด เอฟ แปด ไม่ได้ก็กดสองปุ่มนี้นะสำหรับโน้ตบุ๊ก โอเค หลังจากที่ทุกคนตั้งค่าปุ่มไอ้ตรง playback แล้วใช่ไหมอ่ะผมกดมันจะมีติ๊กถูกข้างหน้าใช่ไหมครับ ผมเลือก เอฟ แปด เนาะ แล้วก็มาดูที่อันนี้นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับการอ่าวนลูปนะครับ คือเรากดเล่นไปทีหนึ่ง มันก็จะวนซ้ำกลับมา วนซ้ำกลับมา จนกว่าเราจะกด เอฟ แปด อีกรอบหนึ่ง คือหยุดอีกรอบหนึ่งนะครับ หยุดเล่นนั่นเองนะครับ คือมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกว่าเราจะกดหยุดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมกดเลยแล้วกันนะครับ กดไปเลย แล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ setting เนี่ยครับ เออ เดี๋ยวเราค่อยตั้งค่าเพิ่ม ถ้าเราต้องการอะไรอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า โอเคครับ ก็เปิดเกมมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่ Infinity เลยนะครับ โปรแกรมมันก็จะค้างแบบนี้นะครับ ปกติโปรแกรมมันจะดับนะครับ ถ้าทุกคนไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะ Always on top ก็ติ๊กด้วยนะครับ ถ้าใครโปรแกรมดับไปนะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันวิที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอนะครับ รอให้มันขึ้นโหมด Extreme ก่อน อ่ะ ขึ้นโหมด Extreme แล้วนะครับ ก็ทุกคนกด Extreme ก่อนก็ได้ อ่ะ ผมกด Extreme ไปก่อนนะ กด Extreme ไปก่อนนะแล้วทุกคนก็จำตำแหน่งนะครับ จำจำตำแหน่งของโหมด Extreme ที่เรากดด้วยนะ จำตำแหน่งไว้นะครับ อ่ะจำไว้ อ่ะ ของผมอยู่ตรงนี้ อ่ะ อยู่ตรงเมาส์ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันขึ้น wave หนึ่งอ่ะ ของผมนะครับโหมด เอ็กซ์ ดี ผมมันจะอยู่ตรงข้างล่างเลขหนึ่งประมาณนี้ที่ผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเออเห็นเมาส์ผมเนาะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ นะครับอันดับแรกขั้นแรกเลยนะครับให้เรากดปุ่ม Record ตรงนี้ครับอ่ะกดไปที่ปุ่ม Record นะครับ โอเคแล้วก็ให้เราคลิกตรงนี้สักกี่ครั้งก็ได้สักสิบยี่สิบครั้งก็ได้นะสิบครั้งพอ นะห้าครั้งอ่ะห้าครั้งนะครับเดี๋ยวมันนานไปนะครับอ่ะก็เราก็คลิกไปครับคลิกรัวๆเลยอ่ะคลิกรัวๆไปปึ๊บคลิกประมาณนี้แล้วก็ step ที่สองนะครับให้เราวาง Genos นะครับก็คลิกไปที่ Genos เลยครับคลิกแล้วก็วางไปเลยครับวางแล้วก็กดที่ Genos นะครับ step ที่สามกดที่ Genos โอเคครับผมกดที่ Genos แล้วนะครับ step ที่สี่นะครับให้เรากดไปที่อัปเกรดนะครับของ Genos ตรงนี้กดไปครับคลิกไปรัวๆก็ได้นะเผื่อมันบางทีมันกดไม่ติดเนาะโอเคคลิกไปรัวๆนะครับ แล้วก็ step สุดท้ายนะครับ step ที่ห้านะครับให้เรามากดที่ใกล้ๆฟันเฟืองเนี่ยคือการกด replay ซ้ำให้มาเล่นอีกรอบหนึ่งเนี่ย โอเคประมาณนี้ครับหลังจากนั้นก็กดหยุดไปครับประมาณนี้นะครับทุกคน นะเดี๋ยวผมอาทำการกด เอฟ แปด นะกด เอฟ แปด มันจะเล่นให้เองนะครับ อ่ะกด เอฟ แปด นี่ครับ เห็นไหมเมาส์มันจะขยับเองอันนี้ผมไม่ได้เลื่อนเมาส์นะ กด เอฟ แปด ปุ๊บมันขยับให้เองเลยครับแต่ทุกคนอย่าเพิ่งกดตามผมนะเออหรือใครจะกดตามผมก็ได้แต่ว่าถ้าเวลาจะกดหยุดนะครับก็กด เอฟ แปด อีกรอบหนึ่งเนี่ย เออผมแนะนำให้ทุกคนทำให้มันเร็วที่สุดมันจะดีมากแต่ใครจะทำช้าก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปปรับเอาทีหลังก็ได้ นะครับนี่ครับอันนี้คือ step ที่เท่าไหร่ละ step ที่สามแล้วเออกดที่ Genos ปึ๊บ แล้วก็ step ที่สี่นะครับกดอัปเกรด ปึ๊บโอเคเนี่ยมันกดให้เองละ นะครับแล้วก็ step ที่ห้านะครับไปกดปุ่มข้างๆฟันเฟือง ปึ๊บ นี่ครับเสร็จแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับคือมันก็จะวน loop แบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะเสร็จแล้ว นะวิธีดูง่ายๆครับมันจะมีขึ้นเวลาตรงนี้ครับถ้ามันยังเล่นอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นเวลาตรงตรงชื่อโปรแกรมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดใหม่นะทุกคนก็สังเกตดูนะครับถ้ามันเล่นอยู่ก็ ดูนะ อ่ะผมกดแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นเวลานะครับแล้วก็เป็นรอบนะครับหนึ่งทับหนึ่งคือรอบนะครับ ถ้าตอนที่โปรแกรมเล่นอยู่ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเลื่อนเมาส์นะ หรือว่าขยับหน้าจอหรือว่าเดินอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวบางที มันอาจจะเออได้นะครับ <laughs> มันอาจจะเออได้ไงมันอาจจะแบบคลาดเคลื่อนนะครับโอเคก็ถ้าใครทำช้าแบบทำช้าเหมือนเต่าแบบผมนะครับก็แนะนำว่าให้มาปรับ speed นะครับเห็นไหมไปที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ play speed นะครับเลือกสักอันหนึ่งอะนะครับถ้าปรับคูณสองก็จะเร็วขึ้นสองเท่าถ้าปรับคูณร้อยมันก็จะโคตรพ่อโคตรแม่เร็ว <laughs> นั่นเดี๋ยวลองปรับคูณร้อยดูนะ อ่ะทุกคนก็ลองดูเมาส์เลื่อนนะครับกด เอฟ แปด ปึ๊บ โอ้โหเชี่ยโคตรเร็ว ปึ๊บ โอเค มันก็จะได้รอบเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับอ่าวนลูปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ปรับตรงนี้นะ ถ้าใครยังไม่ได้ติ๊กตรงนี้ก็คือให้ติ๊กนะครับ เพราะว่ามันจะวนลูปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมติ๊กใหม่ อ่ะติ๊กไปนะครับ ตอนนี้ติ๊กแล้วนะครับ มันก็จะวนลูปให้ใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมกดนะครับ ปึ๊บ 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 เห็นไหมมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันใช้เวลากี่วิวะ สี่วิ โอ้โห โคตรเร็ว สี่วิ เร็วมากนะครับ นะถ้าใครทำช้าๆก็ทำได้ครับ แต่ว่าให้มาปรับเวลานะครับ แต่ใครทำเร็วๆก็ ก็ไม่ต้องทำนะครับ เออ เดี๋ยวจะปรับเป็นคูณสองก็ได้ เออ ประมาณนี้นะครับ เวลาจะกดหยุดก็กด เอฟ แปด ครับ กด เอฟ แปด อาจจะกดไม่ติดก็กดใหม่ กดให้มันจนกว่ามันจะหยุดให้ อ่ะ มันหยุดให้แล้ว โอเค มาอาจจะมีแบบบางครั้งที่กดไม่ติด หรืออาจจะเป็นที่คีย์บอร์ดผมก็ไม่รู้นะ เออ ก็กดใหม่ ก็โปรแกรมก็หยุดให้แล้วนะครับ แค่นี้เลย อ่ะ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าทุกคนไม่อยาก อ่า ไม่อยากทำใหม่นะครับ แบบสมมุติทุกคนปิดโปรแกรมไปแล้ว ปิดโปรแกรมมันเนี่ยไป เออ แล้วไม่อยากทำใหม่ให้ทุกคนกด save ตรงนี้ครับ ไปที่ save นะครับ ไปที่ save โอเค แล้วก็ อ่า ให้ทุกคนพิมพ์อะไรก็ได้ครับ พิมพ์ชื่ออะ พิมพ์ชื่อไป อ่า เดี๋ยวผมพิมพ์ farm exp อ่า farm e i x p อ่ะ โอเค แล้วก็กด save ไปนะครับ กด save ก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กด save ไปนะ มันก็จะขึ้นชื่อนะครับ ขึ้นชื่อ R เขาเรียกนะ เป็นเซตนะครับ เป็นเซตที่เราใช้ชื่อนั้นนะครับ ของผมก็ใช้ชื่อว่า farm exp ก็สำหรับใครที่ปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็ ก็อย่าลืม save ด้วยนะ เออ ถ้าสมมติปิดไปแล้ว เออ เรา เรา save แล้วนะครับ อ่ะ สมมติ อ่ะ ผมปิดโปรแกรมนะ ปิดโปรแกรมไป อ่ะ ปิดไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ อ่า โปรแกรมใหม่ปุ๊บ นะครับ โอเค อันนี้ผมปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็ อ่า ลองกดเล่นดูนะครับ ลองกดเล่นดู อ่ะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ คือมันไม่มีการ อ่า อัดนะครับ เมื่อกี้ ก็ให้ทุกคนไปกดที่ Open ครับ Open แล้วก็เรียกชื่อที่เราพิมพ์อะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้เราชื่ออะไรนะ Farm อี เอ็กซ์ พี ป่ะ อันนี้นะครับ กดไปครับ แล้วก็กด Open นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ อ่า อย่าลืมมาตั้งค่าทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าทุกคนจะให้มาเล่นซ้ำวนลูปนะครับ ก็อย่าลืมมาติ๊กตรงนี้นะครับ เออ อย่าลืมมาติ๊กตรงนี้ มันจะวนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดนะครับ อ่ะ ก็ติ๊กไว้ แค่นี้ครับ แล้วก็กด เอฟ แปด นะครับ โอเค ก็แค่นี้ครับ อย่าลืมนะ ทุกคนต้องกดหยุดให้เป็น <laughs> ต้องกด เอฟ แปด ให้เป็นนะ ถ้ากดไม่เป็นไปสอบถามครูคอมก่อนนะครับ เออ ครูคอมพิวเตอร์อะ ที่โรงเรียนน้องอะ เออ ทักเฟซ ทักไลน์อะไรไปบอกก็ได้ ครูครับ ปุ่ม เอฟ แปด มันกดตรงไหนครับครู เออ ทักไปถามครูเขานะครับ เออ ง่ายๆ นะ ถ้าน้องกดหยุดไม่เป็นคือมันจะชิบหายกับน้อง เออ คือเดี๋ยวน้องต้องเปิดคอมใหม่อ่ะ เดี๋ยวปิดคอมเปิดไป นะครับคือถ้าเราไม่ได้กด เอฟ แปด หยุดหรือไม่ได้กดหรือเราไม่ได้ตั้งค่าปุ่มหยุดอะไรเนี่ยถ้าเรากดปุ่มหยุดไม่เป็นก็ มันจะไม่สามารถเลื่อนเมาส์หรือทำอะไรได้ นะครับเออประมาณนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นไปหาปุ่ม เอฟ แปด ให้เจอนะครับเออมันมีบางคนไม่รู้จริงๆเว้ยทุกคนที่ผมมาบอกเนี่ย มันมีจริงๆผมพูดจริงๆมันมันต้องมีบางคนไม่รู้ว่าปุ่ม เอฟ แปด คือตรงไหนวะพี่ คือบางทีโปรแกรมมันอาจจะมีบั๊กบั๊กนะครับเออถ้าบั๊กนะครับถ้าแบบสมมุติที่เราเซฟมาแล้วมันบั๊กมันมันไม่สามารถลงตัวหรืออัพตัวละครหรือกดใหม่ได้ก็แนะนำให้อัดใหม่แล้วก็เซฟใหม่นะครับเออแล้วก็อย่าไปยุ่งกับตั้งค่า speed อะไร <laughs> เออแนะนำว่า ให้ลองแค่ครั้งเดียวเออถ้าสมมุติเราทำช้าก็ปรับ speed ไปนิดนึงนะไม่ต้องไปปรับหลายๆรอบแบบมันอาจจะไฟล์บั๊กได้นะครับซึ่งผมน่าจะบั๊กไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นะครับก็วิธีแก้ก็คืออัดใหม่นะครับเออผมก็คงต้องอัดใหม่ละนี่มันไม่อัพให้ผมแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำแบบรวดเร็วให้ดูนะคือไฟล์ตอนนี้ผมแม่งบั๊กไปแล้วไฟล์แม่งเสียแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ นะครับกด record นะครับ record แล้วก็ไปที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็กดคลิกตรงนี้หลายๆรอบก็ดีนะแล้วก็อ่ามากดวางเจนอสนะครับแล้วก็วางไปตรงนี้ปึ๊บแล้วก็กดอัพปึ๊บแล้วก็กด play ปึ๊บแล้วก็กดหยุดปึ๊บแค่นี้นะครับ เอองงไหม <laughs> งงไหมเออก็อันนี้ผมทำช้าไปผมกด speed คูณสองแล้วกันนะ กด speed คูณสองเดี๋ยวผม save ก่อนนะครับ save อ่ะ save ชื่อแม่งเหมือนเดิมเลยอ่ะเออกด save แล้วก็กด play ไป ปึ๊บ โอเคคลิกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือซ่อมไฟล์ <laughs> ไม่ใช่เรียกว่าซ่อมไฟล์หรอกเรียกว่าอัดใหม่ครับถ้ามันอ่ากดไม่ได้ก็อัดใหม่ นะครับบางทีมันไฟล์มันอาจจะเสียครับก็ก็กดใหม่เนาะแค่นั้นแหละ โอเคก็เดี๋ยวรอดูมันเริ่มใหม่นะครับถ้ามันเริ่มใหม่ให้เราก็โอเคเราสำเร็จแล้ว นะครับก็คือเราสำเร็จแล้วสำหรับการฟาร์มตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับก็ปล่อยได้ทั้งวัน Infinity นะครับจนกว่ากระเป๋าคุณจะเต็มเลยนะครับเออปล่อยไปทั้งวันเลยแค่นี้เลยนะครับทุกคนเสร็จแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็บ้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูอ่ะ นะครับรอดูว่าเราจะได้อ่าเขาเรียกว่านะจะได้เริ่มใหม่ไหมนะครับ เออก็ได้ตัว อี เอ็กซ์ พี มากี่ตัววะสามตัวเหรอ ไม่ดีต้องได้มาหกตัวนะครับสำหรับยี่สิบ wave นะเออมันจะได้สิบ wave สามตัวนะครับ เออต้องกด Extreme นะครับทุกคนอย่าลืมนะกด Extreme ด้วยนะครับถ้าไม่กด Extreme มันก็จะไม่ได้ตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันจะได้น้อยไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เออมันจะได้น้อยนะครับแนะนำให้กด Extreme ด้วยนะครับ วิธีนี้ก็เหมือนเป็นวิธีการปั๊มสปา Star Pass ไปด้วยนะเออ นะครับใครที่ทำวิธีนี้ก็ ปั๊ม Star Pass ไปในตัวแหละเออ นะครับได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ด้วยได้ทั้ง Star Pass ด้วยเป็นไงโคตร cool cool แจ๊แจ๊ <laughs> cool แจ๊แจ๊แต่ เนี่ยครับทุกคนเริ่มใหม่แล้วเห็นไหมมันก็จะเริ่มใหม่ให้อีกแล้ว นี่ครับนี่ก็วางตัวให้เหมือนเดิม อันนี้ผมไม่ได้กดเลื่อนมานะกดเล่นไปเรื่อยๆอ่ามันกด Extreme ให้ด้วยเห็นไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแนะนำนะแนะนำว่าอ่าใช้เป็นตัวอูริวน่าจะคุ้มกว่านะครับเออเพราะอูริวมันจะได้ประมาณสามสิบ wave แต่ไม่ถึงสี่สิบนะแต่ได้สามสิบ wave นะครับเออหรือใครมีตัวที่ใช้แล้วคุ้มกว่านี้ก็เอามาใช้ได้ครับเออสำหรับตัวละครนี้ผมไม่ได้จำกัดว่าทุกคนจะใช้ตัวอะไรนะครับ ครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปละบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วย นะครับผมใครอยากให้ทำในโทรศัพท์ก็คอมเมนต์บอกมากดไลค์ด้วยเออกดไลค์เยอะเดี๋ยวทำให้แน่นอน ไปละบ๊ายบายจุกรู